สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับในงวดวันที่หกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับแอดมินก็ให้เข้าทุกนอยนะครับเมื่อวานให้อยู่ที่ เจ็ด แล้วก็สามนะครับผมแล้วก็เก้านะครับตัวเด่นเม็ดเดียวก็คือเก้านะครับสำหรับลงในคลิปก็คือเจ็ดกับเก้านะครับเมื่อวานก็เข้านะครับสำหรับเก้าก็มาสามเด้งเลยนะครับก็มาเก้าหนึ่งนะครับในรอบ อ่าพิเศษนะครับแล้วก็มาสองเก้าในรอบ ปกตินะครับแล้วก็มาหกเก้านะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับเข้าทุกนอยเลยนะครับสำหรับเจ็ดก็มาเจ็ดสามนะครับแล้วก็สามเจ็ดนะครับ ในรอบปกติหรือรัฐบาลนะครับหรือว่าในรอบเฉพาะกิจด้วยปังมากเลยนะครับเมื่อวานเข้าทุกนอยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดรูดสามกับแปดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่นสามก็จะเจาะอยู่ประมาณสี่คู่นะครับก็จะมีสามห้านะครับสามหนึ่ง สามสี่แล้วก็สามเจ็ด เจ็ดสามนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเด่นแปดก็มีแปดสามนะครับแปดหนึ่ง แปดเจ็ดแล้วก็แปดหกนะครับก็สี่คู่เหมือนกันนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับชุดสามตัวก็จะมีเด่นๆนะครับเจ็ดแปดห้า สามแปดหนึ่ง สี่หนึ่งแปดนะครับแล้วก็ แปดห้าสี่นะครับแล้วก็แถมศูนย์แปดเจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขเด่นชุดสามตัวนะครับชุดสี่ตัวนะครับชุดสี่ตัวนะครับชุดเบิ้ลนะครับก็จะให้สี่คู่นะครับก็มีสี่ตัวก็จะมีสามสาม แปดแปด เจ็ดเจ็ด สองสองนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ในงวดประจำวันที่หกธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ